แต่อันนี้ของโปรดแต่มันจะกลายเป็นแบบมีคุณค่ากับชีวิตนิดนึงเพราะมันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ชิมพี่จันชิมหน่อยชิมหน่อยชิม
ใช่
ครับพี่
ชิมจริงชิมจริง
ขอบคุณครับ
แล้วบอกด้วยสิเป็นยังไง
หอมไหมคะ เปิดเปิดกระปุกก็หอม
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อนนะพี่มนต์สวย
ค่ะ
เขาบอกว่าที่ บอกกินไม่เป็นข้าวข้าวโตมันคืออะไรคะพี่มนต์รู้จักไหมคะอาลัวคืออะไร
มันคือ อุ้ยอร่อยจริงๆมันทำมาจากกะทิ
ด้วย
กะทิ
มีแป้งด้วยค่ะ
แป้งแป้งมันสุกแต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ตัด
มีแป้งแล้วก็มีกะทิ
อร่อยเวลาเห็นเวลาของอร่อยอร่อย
อยู่เลย คือที่น้ำท่วมที่สกลนครปีหกศูนย์ ดังมาก
ผ้าครามคืออะไรคะ
ผ้าครามคือต้นคราม
ครามต้นครามที่ให้สีน้ำเงินอินดิโก้
ต้นนี่ไง
อ่า
นี่ความรู้ใหม่เลยนะต้นครามให้สีน้ำเงิน
จริงๆคริสเตียนดิออร์เนี่ยเพิ่งเอาไปทำกระโปรง
มาเรียนแบบเราเลย
ต้อง
เรามาก่อนนะเรามาเรามาพูดมาก่อนกันไม่ต้องโดน
เนี่ยอย่างอย่างพลูโตอ่ะคุณดาวเนี่ย
เกงเลแบบ นี่
เนาะ
เราซื้อไปไม่หนักไปค่ะ เออเพราะว่าใส่ผ้าไทยไปไหนก็ได้
ไปไหนดี
ไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ไปไหนดีไปไหนดี
ไปกันไปเลย
ไปไหนไปลอนดอน <laughs> งานนี้สวยจริง สองพันห้าอันนี้ผ้าอะไรนะคะ
ดักแด้
ดักแด้ ไหนตัดแล้วก็ใส่กับเสื้อสีสดสด
เนาะ
อันนี้รับนะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะคุณลูกค้า
นี่ไงเหมาะกับขนมปัง
เอาตัวนี้
มาเรื่อยๆจากสกลนครกำลังเริ่มออกเดินทางมา สวยเนี่ยจริง ถ้าเกิดสนใจก็คือซื้อได้ที่นี่กับที่ไหนนะคะมูลนิธิ
อ่าจะมีที่นี่เลยค่ะที่เป็นตัวของผ้าชุมชน
เพราะว่าเพราะว่าในแต่ละเดือนเขา
ล็อตหน้าจะมาอีกไหมคะเมื่อไหร่
ชุมชนไม่ไม่สามารถทำได้เยอะค่ะจะหลังละหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคะ
น้องนัทนะคะเดี๋ยว
น้องนา
ครับสวัสดีครับ
อธิบายให้พี่ดาวฟังหน่อย
ที่การอยากรู้จากหลายอย่าง
เออ
ก็แนะนำก็จะมีข้าวคลุกกะปินะครับพอดีว่าก็เป็นกะปิที่มาจากทางใต้นะครับผมตัวกุ้งแห้งก็เหมือนกัน
ทางใต้เหมือนกัน
ใช่ครับมาจากชุมชนที่เราไปช่วยเหลือเรื่องประสบอุทกภัยครับช่วยเหลือชุม
แต่ทำนั้นน่าทานมากคือกว่าจะเสร็จจาก ทุกหมดเนี่ยใช้เวลาแบบเป็นวันเลยนะคะเตรียมกันใช่
ใช่ครับเพราะว่าต้องเตรียมหลายอย่างครับ
คือไอ้การมีหลายอย่างเนี่ยคือคือเหมือนราคาไม่ได้สูงในชุดเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ชุดละหนึ่งพันเก้าสิบเก้าครับเสิร์ฟพร้อมชา
ตอนที่ที่มี
เรียกว่าไม่มีกำไรเลยดีกว่าเอาไว้ช่วยชุมชนนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าขนมแต่ละอย่างก็ต้องบอกตามตรงว่าใช้เวลาเหมือนกันในการทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่าดูเป็นคนชอบทานขนมไทย
<laughs>
มากๆที่บ้านทุกคนชอบทานขนมไทยแล้วก็ของโปรดมาเลยค่ะอันนี้เมี่ยงคำเมี่ยงบัดเมี่ยงกลีบบัวตัวแปะ ขนมโคก็คือเหมือนขนมต้มแต่มีกะทิ
ใช่ครับ
แล้วก็มีวุ้นใช่ไหมคะลูกแล้วก็ลูกชุบ
ใช่ครับมีวุ้นมีลูกชุบครับผม
ขนมเบื้อง แล้วก็มาเป็นที่ขนมปังหน้ากุ้งหรือหน้าหมู
หน้ากุ้งครับเป็นหมูผสมกับกุ้งฮะแล้วก็มีกุ้งสโรงครับ
หน้าหมู กระทงทองม้าห่อ
มาห่อครับใช่ครับแล้วก็มีหลุม
หรือล่าเตียงบางคนจะเรียกว่าล่า
หน้าเตียง
ค่ะ
ทองม้วน
ทองม้วนขนม
กับขนมผิง
ใช่
เรารู้จักหมดแสดงว่าเราอายุใช้ได้เลยนะคะ <laughs> แต่เด็กรุ่นใหม่อ่ะเนาะน่าจะน่าจะมาแบบนี่นะคะทัศนศึกษาใช่
มาเรียน
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวไม่ทานถั่วงอกสิ
ไม่ทานถั่วงอก โอ้น้ำน้ำน้ำปั่นค่ะ คืนมะนาวค่ะคืนมะนาว
ที่จะสมัครลายไข่สักหน่อย
อืมอร่อย อืมอร่อยอ่ะ มีข้าวคลุกกะปิได้กล้วยบวชชีได้พีชโซดา
นะ รู้ไหมคะรู้ไหมคะว่าขนมโคเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรดาวล้อมเดือนค่ะ
ไม่ใช่ตั้งเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตั้งเอง
ค่ะ
สดสดร้อนๆเลยค่ะ
จากวังจากวังเทเวศเลย
ใช่ค่ะตับบดค่ะปาเต้
ปกติจะมีมี original กับมาซาล่ามาซาล่าคือไวน์
ไวขาวไวมาซาล่า
นี่ยังร้อนอยู่เลยอะฮะเพิ่งเสร็จมาจากวังเทเวศ ไม่ชอบ แบ่งปัน พอเพียง ยั่งยืน
อืม
ไอศครีมอะไรนะหน้านวลไข่เค็มไอศครีมกะทิหน้านวลไข่เค็ม
ด้านบนไข่เค็มกับอันนี้นะคะ
เอ่อเป็นกะทิค่ะ
นี้
ใช่ค่ะ โอ้
แต่ว่าโอเค
จะเป็นผ้าแล้วก็มีพวกของชุมชนนะคะ
รวมกันไหมคะ
ค่าขนมทั้งหมดนะคะหมื่นสอง
ได้รับจ่ายแล้วนะคะ
ผ่านครับผ่านครับขอบคุณครับ